ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรัก สิบสอง ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เอ่อ กวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Chariot ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมค่ะ หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีระยะทางก็ได้นะคะ ไพ่ Chariot ค่ะ แสดงถึงความแตกต่างค่ะ คุณกับเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะค่ะ อาจจะในเรื่องของความคิดเห็นนะคะ ในเรื่องของความชอบอะไรแบบนี้ค่ะ คือชอบอะไรไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่ The Moon ค่ะ ไพ่ The Moon เป็นชาวราศีมีนนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนก็ได้เนาะ เออ บางคู่บางคนเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทาง แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ อืม หรือ เอ่อ ในช่วงนี้ค่ะ คุณอาจจะมีความรู้สึกกังวล รู้สึกไม่มั่นใจว่าณตอนนี้ค่ะ เขาอ่ะยังโอเคกับคุณหรือเปล่านะคะ มันเป็นความรู้สึกเหงาค่ะ เหงาเหงาอะค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ Devil เออ เมื่อมี The Moon แล้วมาตามด้วย Devil เนี่ยค่ะ ในช่วงนี้คุณจะมีเซนส์เป็นพิเศษ เออ แบบ Six Sense อะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ ถ้าคุณรู้สึกว่าในช่วงนี้นะคะ เขามีเรื่องราวอะไรปิดบังอยู่นะคะ ไม่ช้าก็เร็วค่ะ สิ่งสิ่งนั้นค่ะ คุณจะจับได้ คุณจะจับได้จะไล่ทันนะคะ เอ่อ ไพ่ Devil เนี่ยค่ะ ก็แสดงถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนได้เหมือนกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะคุยกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ยังไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่ว่ามีเรื่องของ สิบแปด บวก มีเรื่องบนเตียงเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ได้นะคะ หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จะต้องแอบคุยกันค่ะ เออ คุณอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วมาปะกัน เออ มาเจอกัน มาแอบคุยกันแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพราะไพ่ Devil กับไพ่ The Moon มันขึ้นมา เออ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เคลียร์ค่ะ เออ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูเทาๆ ไม่ใสสะอาดสักเท่าไหร่นะคะ เอ่อ หรือณตอนนี้ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกได้ค่ะ ว่าเขาคนนี้มีลับลมคมใน เออ มีอะไรซ่อนเอาไว้หรือเปล่า มีอะไรปิดบังหรือเปล่านะคะ สิ่งที่กวางพูดไปค่ะ มันสามารถสลับกันได้นะคะ มันเป็น vice versa ค่ะ เอ่อ กวางจะพูดไปในทิศทางเดียวนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกวางงงนะ อ่ะมาดูต่อค่ะ เป็นไพ่ เอ่อ เด็กถือถ้วยค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ เอ่อ เขาคนนี้มีความเด็กๆ อืม นะคะ ไม่คุณก็เขาแหละ มีความเด็กๆ มีความเอาแต่ใจตัวเอง มีความเพ้อฝันนะ รักตัวเองมากๆเลย เออ เออ รักตัวเองเข้าเข้าเข้าข้างตัวเอง แต่ว่า เออ ไม่ค่อยเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสักเท่าไหร่ นะ เออ จะหมกมุ่นอยู่กับตัวเองอะค่ะ เสริมสวย เสริมงาม เสริมหล่อเนี่ยอยู่กับตัวเองนะ แล้วก็ไม่ค่อยคิดถึงข้างหน้า ไม่ค่อยคิดถึงทางในอนาคตสักเท่าไหร่ หรือว่าอนาคตที่เขาคิดอะค่ะ มีแต่ตัวเขาเองก็ได้นะ เขาวาดฝันไว้อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เพ้อฝันเพ้อเจ้ออะไรของเขาไปเรื่อยเปื่อยค่ะ แต่ว่าในนั้นอะไม่มีตัวเราอยู่นะคะ ก็เป็นไปได้เนาะ อ่ะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ The Star ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีกุมนะคะ อืม ช่วงนี้นะคะ บอกเลยค่ะ ชาวราศีกุม sixth sense แรง เออ sixth sense แรง เพราะว่าไพ่แต่ละใบเนี่ย มันพูดถึงเรื่องของ sixth sense ทั้งนั้นเลยนะคะ นะ เออ มาดูต่อค่ะ ดังนั้นใครที่เป็นชาวสองนะ แล้วมาดูเรื่องราวของชาวราศีกุมนะคะ แล้วมีลับลมคมใน จะต้องระวังนะ จะบอกให้ เออ มีไพ่อัศวินถือไม้ค่ะ คนที่คุณคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ จริงๆด้วยนะว่าคนคนนี้นะคะ เขามักจะหมกมุ่นอยู่กับตัวเองนะ เออ นะ มันมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ อืม ต่อมาค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ เมื่อเจ็ดถ้วยมาเนี่ยต้องระวังนะคะ ว่าตัวเราเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขาหรือเปล่า หรือว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของเราหรือเปล่า ใครที่เป็นคนโสดนะคะ ถามว่ามีคนเข้ามาไหม ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา แต่ว่าก็ต้องดูให้ดีก่อนนะ ต้องเอ่อเรียนรู้กันเยอะๆก่อนนะคะ ใช้เวลา ต้องใช้เวลามากๆเลยนะ ใน ในคลิปนี้ ใน อี พี นี้นะคะ เออ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสูง มีโอกาสที่เขามาใช้ผลประโยชน์จากเราค่อนข้างสูงนะคะ ดังนั้นต้องระวังนะ อีกราศีหนึ่งที่กวางเห็นนะคะ ก็มีราศีมังกรนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่สามไม้ค่ะ นะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ อาจจะมีการห่างกันออกไปแล้วนะ อาจจะมีการเลิกลากันไปแล้ว แต่ว่ายังคงเฝ้าคิดถึงกันนะคะ ยังคงรอคอยใครสักคนหนึ่งกลับเข้ามาในชีวิตของเราก็เป็นไปได้นะคะ นะ อ่า มีไพ่สามไม้นะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ เอ่อ หนึ่งเหรียญค่ะ อืม ตามด้วย King of Pentacles นะคะ คนที่คุณคุยค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ กวางคิดว่าคุณกำลังคุยอยู่คนที่เขามีเสน่ห์พอสมควรเลยนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะ support ในเรื่องเงินของกับคุณก็ได้นะ หรือว่าตัวคุณเนี่ยค่ะอาจจะ support เรื่องเงินกับเขานะคะทำให้ความความสัมพันธ์เนี้ยมันอีรุงตุงนางนะคะ คือมัน toxic แหละ แต่ก็ไม่ได้ขาดจากกัน เออ นะ เพราะว่ามีเรื่องของเงินทองเข้ามาเกี่ยวก็เลยต้องแบบ เออ ผูกพันกันอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ ใครที่มีเรื่องราวคล้ายๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ มาขอไพ่หน่อยค่ะว่าเอ่อทิศทางความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะในเดือนกุมภาพันธ์เนาะอ่ามีไพ่เด็กถือไม้ค่ะ ตามด้วยแปดเหรียญค่ะ อืมสิบถ้วยกูไซนะคะ อ่าสองไม้ค่ะ ตามด้วย The Wheel of Fortune ค่ะ ความรักความ สัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มีโอกาสที่จะชัดเจนในเดือนนี้ มันก็เป็นไปได้สูงนะ เพราะว่า เพราะว่าวันวาเลนไทน์เนอะส่วนใหญ่คนกันแบบขอคบกันก็คบกันในวันวาเลนไทน์นะอ่าเออ ก็มีโอกาสค่ะ เออ มีโอกาสละกันนะ เออส่วนความรักความสัมพันธ์ที่ เออเขามีเจ้าของอยู่แล้วกวางก็คิดว่าตัวเขายังคงอยู่กับครอบครัวนะ อยู่กับครอบครัวยังไม่ได้เลือกเรา แล้วก็พยายามที่จะห่างจากเราด้วยซ้ำนะคะ พยายามที่จะห่างจากเราออกมา แต่ถามว่าเขายังเฝ้าดูอยู่ไหม เขาก็เฝ้าดูอยู่ละค่ะ เออ อาจจะเข้ามาส่องด้วยซ้ำนะ หรือว่าอาจจะขับรถผ่านสถานที่ที่คุณทำงานอยู่แบบนี้ก็ได้ค่ะ ขอให้ได้มองคุณอารมณ์แบบนั้นนะคะ เออ เพราะว่า เอ่อ ไพ่ในช่วงเดือนนี้ค่ะ อืม มันเป็นเรื่องของความลับด้วยนะ เออ มันมีโอกาสที่ความลับอ่ะจะถูกเปิดเผย เออ คุณอาจจะมีความลับ คุณก็ต้องแบบ เออ อาจจะเป็นความลับของคุณที่โดนเปิดเผยก็ได้ หรืออาจจะเป็นของเขาที่โดนเปิดเผยก็ได้ ดังนั้นเนี่ยค่ะ เออ เขาก็จะพยายามที่จะทำตัวอยู่ห่างๆนะคะ คอยมองคุณอยู่ห่างๆแบบนี้นะคะ อืม ความรักความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ที่ไม่ได้มีปัญหาเนอะ เออ โสดกับโสดนะคะ หรือว่าเป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะ กวางคิดว่ามันจะมีความจริงจังมากขึ้น มีความสม่ำเสมอมากขึ้น เออ นะคะ เพราะว่ามีไพ่แปดเหรียญขึ้นมาค่ะ นะ นี่ มันเป็นอะไรที่แบบกู๊ดไซน์ไงที่กวางบอก มันจะมีความสม่ำเสมอ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีความไม่ชัดเจน เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป toxic นะ เออ เขาคนนี้อาจจะแบบขี้หวงด้วยนะ เออ ขี้หึงไหม คนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนขี้หึง เออ ชอบตามนะคะ ชอบให้เรารายงานว่าอยู่ไหนทำอะไรนะคะ หรือไพ่ใบนี้อาจจะเป็นบ่งบอกว่าเขาคนนี้อีกหน่อยอาจจะต้องมารายงานคุณแล้วก็ได้ว่า เออ เนี่ยเขาจะไปนู่นนะ เขาจะไปนี่นะ เออ คือเห็นความสำคัญของเรานะคะ ก็เลยมาบอกเราว่า เออ เขาจะไปทำอะไรบ้างแบบนี้นะคะ อืม นะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันก็มีโอกาสที่จะกลับมาตื่นเต้น อ่า ตื่นเต้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะ เออ มีความกระตือรือร้น ไพ่เด็กถือไม้เนี่ยเป็นไพ่ของ sexual card นะ เออ ความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องของเรื่องบนเตียงของคุณมันอาจจะเผ็ดร้อนมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ นะ ใครที่ เอ่อ เผ็ดร้อนอยู่แล้วก็อาจจะต้องเตรียมที่ดับเพลิงเอาไว้นะคะ <laughs> เออ มันงั้นมันจะร้อนมากเลยนะ เออ นะ อ่ะ คราวนี้ก็เรื่องราวของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ กวางขอดูความคิดความอ่านที่เขามีต่อความสัมพันธ์นะคะ ความคิดที่เขามีต่อคุณ แล้วก็ เอ่อ เรื่องของความรู้สึกนะคะ อืม มาดูเรื่องความรู้สึกกันนะคะ มีไพ่สามถ้วยนะคะ ไพ่เดอะซันค่ะ ตามด้วยหนึ่งถ้วยนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ แล้วก็ เอ่อ หกถ้วยนะคะ เอ่อ ความคิดที่เขามีต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังอยากรักษาไว้อยู่นะ เขายังอยากรักษาไว้อยู่ ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะ ถ้าคุณกับเขาเนี่ยห่างกันไป ไม่ได้คุยกัน ตอนนี้เขาคิดถึงนะคะ มีไพ่บอกว่าคิดถึงนี่ หกถ้วยก็คิดถึงนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยก็คิดถึงนะ ไพ่เดอะซันค่ะ ยิ่งห่างไปนานๆ ยิ่งคิดถึงมากมากเลยนะคะ นะ เขารู้สึกว่าการอยู่กับคุณเนี่ยทำให้เขารู้สึกสงบจิตสงบใจได้ เออ นะคะ เออ แล้วก็การที่ห่างกับคุณไปนานๆนะคะ มันรู้สึกแบบเหงา มันรู้สึกแบบไม่ร้อนแรง เออ ไม่ร้อนแรงเลยนะคะ อยากที่จะกลับเข้ามา อยากที่จะเจอหน้าคุณไวๆเร็วๆนะคะ เพราะว่าอยู่กับคุณแล้วรู้สึกสดใส อ่ะ เห็นไหมเป็นไพ่เด็กเนอะ อยู่กับคุณแล้วรู้สึกแอคทีฟ รู้สึกสดใสนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีชีวิตที่แบบเหงาๆเรื่อยๆนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เออ นะ เนี่ย พออยู่กับคุณแล้วรู้สึกว่า โอ้ เหมือนเด็กขึ้นมาสิบปี อ่า เป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ เออ แต่ว่าเวลาคนอยู่ใกล้กันเนี่ย เขาก็รู้สึกรำคาญนะ อ่ะ ต้องบอกตรงๆ เขาก็รู้สึกรำคาญนะ เพราะไพ่เดอะซันขึ้นมาบอกว่าอยู่ใกล้ๆกันก็งองแงงงองแงทะเลาะกันเหมือนเด็กอะค่ะนะ เห็นไหมมันเป็นไพ่เด็กเนอะ เออ ทะเลาะกันเหมือนเด็ก เขาก็อาจจะรำคาญดังนั้นน่ะค่ะ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องเตรียมตัวค่ะ เออ เราก็จะไม่งองแงงงองแง จะไม่ดูเด็ก เออ นะคะ จะไม่งี่เง่าอะไรแบบนี้นะคะ เออ ส่วนในเรื่องของความรู้สึกนะคะ เขาคนนี้ค่ะ แน่นอนค่ะ มีไพ่ถ้วยเยอะเห็นไหม หนึ่งถ้วย หกถ้วย สามถ้วย ว่าขอฟันธงเลยค่ะ ว่าเขาคนนี้ คนที่คุณนึกถึงอยู่ค่ะ เออ เขารักคุณ เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาอยากมาหาคุณนะ ฟันธงเลย ความรักเนี่ย เออ หนึ่งถ้วยก็คือความรักละ ความรัก ความเอ็นดู ความอ่อนโยนนะคะ ความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนาได้ ความรักความรู้สึกที่มันสามารถพัฒนาได้เออนะไม่ใช่แบบชั่วครั้งชั่วคราวนึกออกปะเออไม่ใช่แบบว่าแบบวันนั้นใจแตนแล้วก็คือโอเคฉันไม่รู้สึกอะไรอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันคือเออมันสามารถที่จะก้าวหน้าได้มันสามารถที่จะรักกันได้มากขึ้นนะคะอ่านี่ก็คือเรื่องราวของคุณนะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถแอดเออเขาเรียกว่าอะไรจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะกวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะกวางขอเพียงชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขานะต้องมีชื่อนะไม่มีชื่อไม่ได้เลยนะคะวันเดือนปีเกิดอะไม่มีไม่เป็นไรรูปถ่ายไม่ต้องมีไม่ต้องมีก็ได้เพราะกวางไม่เอาเนอะเออกวางขอแค่ชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขาขอเป็นชื่อเล่นนะคะชื่อเล่นนะ ชื่อจริงไม่ต้องเออนะบางคนก็ยังไม่รู้ชื่อจริงเลยนะคะ นะ ชื่อเล่นก็ได้อ่ะมาดูต่อค่ะนี่เห็นไหมเขาเนี่ยเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยเออ อ่าอีกหนึ่งใบนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครในช่วงเวลานี้ ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ค่ะเออเพราะว่าไพ่ในสถานการณ์เนอะมันมีไพ่ความไม่ชัดเจนค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เราดูให้กับคนหมู่มากเนอะมันก็มีทั้งบวกแล้วก็มีทั้งลบนะคะนะต่อมาค่ะเขาเนี่ยยังติดตามดูอยู่นะว่าตอนนี้เป็นยังไงนะคะเมื่อกี้ที่เราดูไปแล้วค่ะว่าเอ่อ ไพ่เอ่อทิศทางความรักใช่ไหมคะคำถามว่าทิศทางความรักเป็นยังไงถ้าคุณห่างกับเขาเขาไปเนี่ยเขาก็ยังคงติดตามคุณอยู่นะที่วางบอกว่าเดี๋ยวเขาอะเอออาจจะขับรถไปแถวที่ทำงานคุณเนี่ยให้ดูหน้าหน่อยอะไรแบบนี้ก็ได้นะอืมนะ โอเคไพ่มันไปทิศทางเดียวกันนะคะก็ถือว่าเป็นคำทำนายนั่นแหละนะคะ อ่านี่ก็คือจบไปแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะกวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะกวางออกคลิปทุกวันค่ะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย